ทุกคนวันนี้เราพามากินทอดมันที่อร่อยมากนะครับ อยู่ในหมู่บ้านพฤกษา4นะครับ ร้านนี้ครับเป็นรถเข็นนะครับ อยู่ระหว่างซอย 20 ถึง 22 นะครับ อยู่แถวแถวเซเว่นตรงสนามฟุตบอลนะครับ เนี่ยครับ เจ้านี้ก็ทำอร่อยมากเลยนะครับ ร้านนี้เขาจะขายช่วงเย็นนะครับ ประมาณ4โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ทำจากเนื้อปลากรายแท้ๆนะครับ เจ้านี้เนื้อเหนียวนุ่มนะครับ เวลาทานแล้วจะอร่อยมาก เนี่ยครับดูนะครับ เนื้อเนียนเหนียวนุ่มนะครับเนี่ยครับยิ่งทานตอนร้อนๆนะครับ จะยิ่งอร่อยมากเลยนะครับพ่อค้าเขาขายชิ้นละ 5 บาทเท่านั้นนะครับ หนานุ่มนะครับ อร่อยมาก ผมได้ลองทานแล้ว ติดใจเลยครับ พ่อค้าก็ต้อนรับดีมากครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับ เวลาพ่อค้าทอดนะครับ จะทอดไม่เยอะนะครับ ทอดกระทะหนึ่งก็ไม่กี่ชิ้นนะครับ คอยกลับไปกลับมาดูการทอดเอาใจใส่ดีนะครับ ใครจะซื้อเป็นกิโลก็ได้นะครับ โลละ 180 บาท ครึ่งโลก็ 90 บาทนะครับ เอาไปทอดเองนะครับ ก็จะได้จำนวนเยอะหน่อยนึง เวลาสุกนะครับเขาจะไม่ใช้กระชอนตักนะครับ เขาจะหยิบทีละชิ้นเสียบไม้ไว้นะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับ เสียบทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ แล้วก็ไปผึ่งไว้บนขอบหม้อนะครับ เพื่อให้สะเด็ดน้ำมันจะสะเด็ดน้ำมันได้ดีกว่าที่เราใช้กระชอนตักนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของพ่อค้าเขานะครับ พ่อค้าก็ใจดีนะครับ ซื้อด้วยแถมให้ด้วยนะครับ มีให้ชิมด้วยนะครับ ก่อนซื้อเขาให้ลองชิมดูก่อนเลยนะครับ นี่ครับเขาแถมให้นะครับ เพื่อนๆท่านใดผ่านมาหมู่บ้านพฤกษา4ลานตากฟ้านครชัยศรีก็แวะมาลองชิมกันได้นะครับ ขายหลัง4โมงเย็นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย